โอ้โหเดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ครับค้างไว้ ได้บ้างนะครับปีแล้วก็รอดมาได้ปีนี้ก็ต้องรอดได้กระเสียวรูเบนะครับรับประกันความมันเมื่อวานเสือภูเขาใครขี่บ้างครับยกมือใครขี่เสือภูเขาบ้าง นะเมื่อวานก็มีเซอร์ไพรส์ไปแล้วลงทางดินข้างล่างมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่ให้ขึ้นสันเขื่อนนะเมื่อวานลงทางดินนู่นข้างล่างวันนี้ขึ้นสันเขื่อน4 กิโลจะมาทางตรง4 กิโลถึงโค้งนี้ไม่เบรกพุ่งแหกโค้งแม่งเลยนู่นกระเด็นมานู่นเลยก็มี พอจับรถมาได้เข้านี่เข้าห้องน้ำอีกก็มีมันจะรีบไปไหนครับนะความเร็ว70นะลงเขาไม่รู้นะผมปล่อยไหลก็70แล้วอ่ะก็เปิดขวาเยอะๆแบนซ้ายเยอะๆนะครับเอเปกสวยๆเข้าไปผลสดใสเสมอนะครับก็ สดใส
เดี๋ยวใช้คำว่าอะไรดีพ่อตั้ม นะเมื่อวานผมใช้คำว่าสุพรรณไปแล้ววันนี้เอาด่านช้าง
ก็เปิดขวาเยอะๆแบนซ้ายเยอะๆนะครับเอเปกสวยๆเข้าไปผลสดใสเสมอนะครับก็ สดใส
เดี๋ยวใช้คำว่าอะไรดีพ่อตั้ม นะเมื่อวานผมใช้คำว่าสุพรรณไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับแฟนๆจักรยานที่รักครับข่าวสารข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆทุกที่ วันนี้ผมอยู่กับน้องนิน้องเจี๊ยบน้องกิ๊ฟน้องฝนและก็น้องกิมเอาไว้เดี๋ยวไปสู้กันที่
2 นาที
ใจ2 นาทีครับยินดีต้อนรับน้องๆจากซอยตันครับ HCCT ครับจากชากังราวนะครับวันนี้จากเลนโซ่ครับนะจากมาดามฟินนะครับนะมาถอยหลังเข้าดาวครับเดี๋ยวเราจะมา15 วินาทีครับเราก็ดูการลงสำหรับ Sport Tourism Bike 4 All
ขออนุญาตท่านประธานทำการเข้าดาวถอยหลังครับ
1 น้องๆจาก CATD สกายไรเดอร์ครับ ยินดีต้อนรับครับ จากโอเล่ไบครับโอเล่ไบต้อนรับครับยินดีต้อนรับ ฟิชเชอร์แมนเฟรนครับฟิชเชอร์แมนเฟรนพาม19น้องๆยินดีต้อนรับสาวๆครับยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับ ฟิชเชอร์แมนเฟรนครับฟิชเชอร์แมนเฟรนพาม19น้องๆยินดีต้อนรับสาวๆครับยินดีต้อนรับครับทุก
น้ำเติมก็ไม่ได้ด้วย ถ้าลิตรละ7 บาท
ทางเลี้ยวไปเลี้ยวมา ถ้าเลี้ยวไปเลี้ยวมาปุ๊บมันก็
พอหายแล้วมันจะไม่
ทางเลี้ยวไปเลี้ยวมา ถ้าเลี้ยวไปเลี้ยวมาปุ๊บมันก็
พอหายแล้วมันจะไม่
เป็นการมอบรางวัลการแข่งขันจักรยาน Sport Tourism Bike 4 All เก็บคะแนนเซ่ Custom Factory ครับ ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 27 นาทีชั่วโมงครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับสิบเอกกิรติสุประสาทครับ เป็นอดีต ไม่ใช่อดีตนะครับเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยประเภทเสือภูเขาครับ ผ่านการเกมการแข่งขันมาทั่วโลกการกีฬาจักรยานครับมีคุณพ่ออาจารย์อันดับที่ 1 สนามที่ 2 ที่แก่งกระจานก็มาอันดับ 1 สนามที่ 3 เช่นเดียวกันครับ 20 คะแนนเต็มและสนามวันถ้วยพระราชทาน ปัจจุบันรับราชการอยู่ในกองทัพบกนะครับสำหรับสิบเอกกิรติสุประสาท พาลูกชายเข้ามาสู่เส้นทางกีฬาจักรยานครับ สยามบรมราชกุมารีเก็บคะแนนสะสมสนามที่ 4 ณ บริเวณโครงการครับ นักกีฬาจักรยานทีมชาติไทย อันดับ 2 นายกิติคุณริมสุวรรณอันดับที่ 4 ครับณัฐกิจผิวแผ่งามครับวูดแลนด์ไซคลิ่งทีมครับ อันดับ 5 สุภโชคแก้วสุยะจากเจมบุรีอันดับ 6 ไซคลิ่งทีม นี่คือโฉมหน้าของนักกีฬาที่ปั่นได้เร็วที่สุดวันนี้ครับ AV สำหรับ Sport Tourism Bike ตกลงกันไว้ท่านผู้ชมครับ AV 40